ชิ้นก็ไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่นะคะ มือใหม่นะคะแม่แม่ครัวแม่ครัวมั่วนิ่มนะคะ ช่องแม่ครัวมั่วนิ่มนะคะ ก็กระทะหม้อของเราก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะกิ๊กก็จะใส่มันฝรั่งลงไป สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกิ๊กก็จะมาทำอาหารนะคะ ก็จริงๆแล้วกิ๊กก็ทำทุกวันนั่นแหละนะคะแต่ว่าพอดีวันนี้ กิ๊กนึกขึ้นได้เรามาถ่ายคลิปดีกว่านะคะปกติกิ๊กก็จะกิน อาหารแบบง่ายๆนะคะก็ไม่ได้ทำอะไรแบบที่มันยุ่งยากนะคะเออก็ไม่ได้ทำทำอะไรที่แบบมัน นานๆใช้เวลานานนะคะก็จะเป็นคนที่แบบทำอะไรง่ายๆกินง่ายๆนะคะก่อนอื่นนะคะเราก็จะสวมผ้ากันเปื้อนก่อนนะคะ ผ้ากันเปื้อนนี้ทำเองเลยนะคะ โอเคค่ะเตรียมพร้อมนะคะกิ๊กก็จะใช้อันนี้นะคะเป็นเนื้อสเต็ก เป็นเนื้อสเต็กตัวนี้นะคะก็จะทำทานกับ ทำทานกับชิป เป็นมันฝรั่งทอดนะคะก็มาดูวิธีการทำเลยนะคะอ้อ กิ๊กก็จะใส่ หอมซอยกับกระเทียมด้วยนะคะลงไป ผัดกับ เนื้อสเต็กนะคะเพื่อกินแล้วก็ทำให้มันมีรสชาติที่หอมแล้วก็ หวานขึ้นนะคะมาดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะกิ๊กก็จะ นำมันฝรั่งนะคะมาปอกเปลือกนะคะแล้วก็กิ๊กก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะเพื่อเอาลงทอดนะคะ พอ หั่นแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ กิ๊กก็จะเอาไปล้างน้ำนะคะ เอาไปล้างน้ำแล้วก็ พักให้สะเด็ดน้ำนะคะ พอสะเด็ดน้ำเสร็จนะคะ กระทะเอ่อหม้อทอดนะคะ ก็เริ่ม ร้อนแล้วนะคะ กิ๊กก็จะเอาลงหม้อทอดนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวกิ๊กไปล้างน้ำก่อนนะคะกิ๊กก็ได้หอมมาแล้วนะคะเอ่อแล้วกิ๊กก็จะหั่นเป็นเส้นๆนะคะ
นี่นะคะ
หั่นเป็นยาวๆนะคะ หอมกิ๊กก็จะไปล้างน้ำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กิ๊กก็จะใส่กระเทียมไปด้วยนะคะ เพื่อให้รสชาติมันออกหอมๆนะคะ ชิ้นก็ไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่นะคะ มือใหม่นะคะแม่แม่ครัวแม่ครัวมั่วนิ่มนะคะ ช่องแม่ครัวมั่วนิ่มนะคะ ก็กระทะหม้อของเราก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ กิ๊กก็จะใส่มันฝรั่ง สวัสดีค่ะทุกคน กิ๊กยังอยู่นะคะ พอดีแม่ครัวมั่วนิ่มนะคะ ตอนนี้เกิดผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ ก็ ใส่น้ำมัน เยอะเกินไปนะคะ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวกิ๊กกิ๊กต้องเปิดเปิดหน้าต่างก่อนนะคะ ก็ ก็เนี่ยนะคะ ก็ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ กิ๊กก็ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ก็ ควันขึ้นเยอะขโมงเลยนะคะ กิ๊กก็ เอ่อสูตรแม่ครัวมั่วนิ่มนะคะ ก็ เอ่อ ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ก็อย่าไปลอกเลียนแบบนะคะ ก็ทำอะไรก็อย่าทำเกินตัวนะคะ น้ำมันนะคะ เป็นสิ่งอันตรายนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ ถ้า จะทำอะไรนะคะ เกี่ยวกับ ของอันตรายนะคะ ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ข้างๆด้วยนะคะ ควันขโมงเลยค่ะทุกคน ก็ กิ๊กก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่ากิ๊กก็มั่วไปจริงๆนะคะ ก็ทำตามที่ก็ไม่ได้มีสูตรอะไรมากมายนะคะ คือมั่วไปนะคะ
นี่นะคะ
กิ๊กก็จะตัดอันนี้ออกมานะคะ แล้วก็ ตัดออกมาแล้วก็จะโรยเกลือ โรยเกลือแล้วก็โรยพริกไทยนะคะ อืม กิ๊ก กิ๊กก็จะใส่ หยดน้ำมันไปนิดนึงนะคะ เพื่อให้สเต็กมันลื่นกับกระทะนะคะ แต่กระทะที่กิ๊กใช้นะคะ มันมันนานแล้วนะคะ กิ๊กต้องได้เปลี่ยนแล้วนะคะ ใส่น้ำมัน เหยาะน้ำมัน เหยาะน้ำมันไปนิดนึงนะคะ อย่าเหยาะมากนะคะทุกคน เหยาะประมาณนี้นะคะ ก็เตา เอ่อ เตาของกิ๊กก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ มันเหลืองนะคะ เพราะว่า เอ่อ น้ำมันมันกระเด็นใส่กิ๊กก็ขัดไม่ได้นะคะ ก็ใส่ น้ำมันไป ประมาณนี้นะคะ ก็ใส่เพื่อจะทอดสเต็กนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นพริกไทยนะคะทุกคน กิ๊กก็จะใส่ไปกับสเต็กเลยนะคะ กิ๊กก็จะใส่ เกลือเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทย อืม ใส่ไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ได้แล้วนะคะ
ก็จะเอากิ๊ก
ลงกระทะนะคะ ค่ะ ตอนนี้ ควันขโมงเต็มห้องครัวเลยนะคะ เพราะว่าครัวของกิ๊กนะคะ ไม่มีตัวดูดข้างบนนะคะ กิ๊กต้องเปิดหน้าต่างเอาแต่ กิ๊กต้องเปิดหน้าต่างเอานะคะ ทุกคน เออ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวกิ๊กก็จะใส่อ่ะใส่เกลือกับพริกไทยอีกรอบนะคะ กิ๊กก็จะไม่ส่องให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่า เอ่อ กิ๊กถ่ายคนเดียวนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันกระเด็นใส่มือนะคะ มันจะอันตรายนะคะ ทำอะไรต้องระวังนะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะใส่ พริกไทยนะคะ โอเคค่ะ นะคะก็เลย ค่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวกิ๊กกลับด้านของสเต็กก่อนนะคะแล้วกิ๊กก็จะใส่หอมซอยกับกระเทียมลงไปนะคะเพื่อที่จะให้ หอมกับกระเทียมนะคะมันสุก เพราะว่ามันสุกไวนะคะกิ๊กก็จะให้มันสุกพร้อมๆกันกับสเต็กที่กิ๊กทำเลยนะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวมันฝรั่งของกิ๊กนะคะเดี๋ยวก็จะสุกดีแล้วนะคะก็ เดี๋ยวกิ๊กจะให้ดูทีเดียวเลยนะคะ ก็สีสัน เอ่อ ค่ะกิ๊กก็จะใช้กระดาษซับมันนะคะวางไปที่จานนะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวกิ๊กก็จะจัดใส่จานนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เอ่อ เนื้อสเต็กนะคะใกล้จะสุกแล้วนะคะกิ๊กก็จะจัดใส่จานเลยนะคะ ค่ะทุกคนแล้วก็เหลือหอมเอ่อเหลือหัวหอมเอ่อ หัวหอมผัดกับกระเทียมนะคะเดี๋ยวกิ๊กจะจัดใส่จานแล้วก็จะถ่ายให้ทุกคนดูเลยนะคะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เรามาดูหน้าตาสเต็กกันเลยนะคะ ค่ะ หน้าตามันก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ของแฟนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของกิ๊กนะคะ แต่สีสีในกล้องมันจะซีดหน่อยนะคะ เพราะว่าแสงไฟที่นี่มันเป็นสีออกส้มๆนะคะ มันเลยทำให้สเต็กของกิ๊กนะคะ สีมันจืดๆสักหน่อยนะคะ กิ๊กก็จะเอาไปเสิร์ฟให้แฟนนะคะ เดี๋ยวกิ๊กกลับมานะคะ
ค่ะทุกคนกิ๊กก็จะมากินสเต็กของ ตัวเองดูนะคะว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ก็ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีสันนะคะ อืม อืม อืมกิ๊กก็จะกิน หอมนะคะ กินด้วยกันกับ เนื้อสเต็กนะคะ มันก็ อืม ใช้ได้เลยค่ะ อืม อร่อยมากเลยนะคะ ฝีมือตัวเองนะคะ ด้วยครัวมั่วนิ่มนะคะ อืม อืม ชิป อืม อร่อยมากเลยนะคะ ก็ นะ ก็นะคะ อืม สำหรับ เด็กๆนะคะ ที่ไม่มีผู้ปกครองดูแลนะคะ ห้ามเลยนะคะ ที่แบบเกี่ยวกับอันตรายเรื่อง น้ำมันนะคะ ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ ถึงจะ ถึงจะปลอดภัยนะคะ ให้ผู้ปกครองแนะนำนะคะ เดี๋ยวจะเป็นอย่างพี่กิ๊กนะคะ มันดาดมือ น้ำมันกระเด็นใส่นะคะ น้ำมันกระเด็นใส่ ก็นะคะ ก็นะคะ คลิปนี้นะคะ เอ่อ กิ๊กก็ต้องขอตัวไปกิน เอ่อ สเต็กฝีมือครัวมั่วนิ่มก่อนนะคะ ของตัวเองนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามกิ๊กนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กิ๊กด้วยนะคะ เอ่อ คอมเมนต์ให้กิ๊กด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ยังไงก็ต้อง กิ๊กก็ต้องขอตัวไปกินก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ